เอ่อช่วงนี้เขาทำงานหนักครับ ก็เราต่างคนต่างทำงานมากเลยช่วงนี้เพราะว่าของเมย์เองถ่ายละครเยอะครับ ก็วันเกิดคงพาไปกินอะไรอร่อยๆเหมือนเคยนะฮะไปกินอะไรอร่อยๆแล้วก็พาไปนวด พาไปนวด พาไปทำสปา พาไปมีความสุขดีกว่า
เป็นวันนั้นเป็นวันของเขาเลย
วันของเขาครับ วันนั้นก็จะใช้อะไรก็ใช้ได้เลยครับผมวันนั้นยอมวันหนึ่ง
วันนั้นก็จะตามใจเมย์เต็มที่เลยอยากได้อะไร
เอาให้หนึ่งวันเต็มๆเลยฮะ แต่หลังจากนั้นนี่ว่ากันอีกที <laughs> โอ้โห
แล้วของของของขวัญล่ะคะมีแบบคิดไว้ไหม
ของขวัญแล้วครับ ของขวัญก็มีคิดครับ คือจริง ๆ แล้วอ่ะ คือเราอยากซื้อของให้เขาเหมือนกันนะ แต่ว่าต้องดูว่าช่วงนี้อะไรกำกำลังมาสำหรับเขาอะนะอะไรเงี้ยครับ ต้องเดี๋ยวไปสืบๆนิดนึงครับ
เขามีแบบเรา
เอ่อจริง ๆ แล้วก็มีคือเขาอะเป็นคนชอบกระเป๋าอะไรเงี้ยครับ ก็มีก็มีเก็บคือส่วนใหญ่เขาเก็บตังค์ซื้อเองอยู่แล้ว แต่ว่าผมก็ก็ก็ดูก็แบบอืมก็คือความชอบเขาอะไรเงี้ยครับ แต่ว่าดูความเหมาะสมดีกว่า จะซื้อให้ไหมว่ากันไป
ก็เริ่มเป็นเซอร์ไพรส์รอวันนั้นเออ
ครับ ครับ ครับ
ตอนนั้นเห็นว่าทางนู้นบอกว่ามีเล็ง plan วิวาห์แล้วพอพูดข่าวออกไปมีแบบกระแสอะไรมาไหมคะ
วิวาห์เลยเหรอครับ
เออ
วิวาห์เนี่ยเอาจริงๆนะครับ วิวาห์มันถึงเวลามันก็ต้องแต่งแหละฮะ แต่ว่าตอนนี้มันยังไม่ถึงเวลา มันยังแบบว่าคือเรามันเป็นช่วงที่ต่างคนต่างทำงานอยู่ครับ แล้วก็สร้างเนื้อสร้างตัวกันไปอะไรเงี้ยครับ